เนาะก็มาดูแนวคิดของ Lean นะครับ แนวคิดของ Lean เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยห้าห่วงด้วยกันนะครับห่วงแรกก็จะเป็นระบุคุณค่าจากมุมมองของลูกค้าคนสุดท้ายเนาะลูกค้าเนี่ยนะครับเขา มองสินค้าหรือบริการของเรายังไงบ้างนะครับเขาต้องการอะไรเนาะนะครับเราก็ต้องระบุให้ได้เนาะอันนี้คือเรื่องของตัว value หลังจากนั้นนะครับห่วงที่สองคือการกำหนดสายสายธารคุณค่าเนาะของแต่ละสายธารของแต่ละผลิตภัณฑ์เนาะนะครับอันนี้คือ value stream นะครับการไหลของตัวสินค้าของเราผลิตภัณฑ์ของเรามีการไหลหรือการบริการเป็นยังไงบ้างนะครับเราก็ต้องเอ่อมีการไหลเนาะนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับห่วงที่สามก็คือเรื่องของ flow เนาะ นะครับก็จะเน้นเรื่องของการไหลใช่ไหมครับ Lean ก็จะพอมีสายธารคุณค่าเนาะเลือกสายธารคุณค่ามานะครับเราก็จะเน้นเรื่องของ flow การไหลนะถ้าที่ไหนมันไม่ไหลเนี่ยนะครับมันก็เปรียบเสมือนน้ำอะครับน้ำมันก็จะเน่าใช่ไหมอ่าหรือถ้ามีแม่น้ำเนี่ยนะครับมีอ่า มีหินมีโขดหินนะครับหรือมีผักตบชวาที่มันเยอะนะครับการไหลของน้ำเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับอันไอตัวไอตัวพวกนี้มันก็คืออุปสรรคในการทำงานไอตัวพวกนี้มันก็คือเวสนะครับความสูญเปล่าหรือสิ่งที่ทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์นะถ้าน้ำไหลเร็วใช่ไหมครับหรือนะครับมันก็จะไปสู่ทะเลได้เร็วใช่ไหมครับแต่ถ้าน้ำ ในบริษัทของเราเนาะเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วก็ผลิตเสร็จส่งลูกค้าเลยภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอันนี้แสดงว่าน้ำไหลเร็วใช่ไหมครับถ้าน้ำไหลเร็วอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ เราเนี่ยนะครับ มีมีความสามารถในการแข่งขันเนาะนะครับมีต้นทุนเนี่ยนะครับที่มันต่ำมีความสูญเปล่าในกระบวนการเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาเนาะนะครับอ่ะแล้วก็ห่วงที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของดึงลีนก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของแนวคิดระบบการผลิตแบบดึงนะครับไม่ใช่ระบบการผลิตแบบผลักดึงก็คือเป็น make to order นะลูกค้าเนี่ยมีสั่งของเข้ามานะครับเราก็ค่อยผลิตแล้วก็ส่งให้กับลูกค้านะครับ
หรือเจ้าตัว Value Stream Mapping นะครับ วี เอส เอ็ม มันคืออะไรนะครับ ก็เป็นการเขียนเนาะนะครับ กระบวนการทำงานทั้งหมดเลยของของเราเนาะนะครับที่เราต้องการศึกษานะครับ อย่างเช่น กระบวนการทำงานผลิตนะครับสินค้ารายการ A ของเราที่เป็นสินค้าที่ขายดีนะครับเราก็ทำการศึกษาเนาะก็ต้องเขียนออกมานะครับ มันเปรียบเสมือนกับการที่เรา ขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับ แล้วก็มองลงมาที่บริษัทของเราก็จะเห็นกิจกรรมการไหลทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่รับคำสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ แล้วพอรับคำสั่งซื้อจากลูกค้ามีการกระจายคำสั่งซื้อไปส่วนไหนบ้างนะครับ ผ่านกระบวนการไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมีกระบวนการผลิตสินค้าอะไรบ้างนะครับในกระบวนการผลิตตั้งแต่กระบวนการที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับไปเรื่อยๆนะจนเสร็จหลังจากนั้นก็เก็บเข้าคลังสินค้าแล้วก็ส่งมอบนะครับให้กับลูกค้า แล้วก็กระบวนการสั่งซื้อนะครับของตัวสินค้าตัววัตถุดิบเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับเพื่อที่จะมาเติมเต็มสต็อกสินค้าของเรานะครับมันก็เปรียบเหมือนกับตัวนี้ครับถ้ารูปให้ผมดูให้ให้ให้ดูรูปเนาะนะครับตัวเล็กก็จะเป็นแบบเหมือนตัวนี้นะครับก็คือการที่เรามองมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับการไหลของตัวไม่ว่าจะเป็นตัว ตัววัตถุดิบเนาะมีการไหลยังไงนะครับข้อมูลมีการไหลยังไงนะครับ อ่าแล้วก็เรื่องของคนเรื่องของอะไรต่างๆนะครับก็จะเห็นการไหลนะครับอ่าต่อมานะครับเรามาดูว่าเอ๊ะทำไมแล้วเราทำไมเนี่ยนะครับเราต้องมา เรียนรู้ในเรื่องของตัวสายธารคุณค่านะครับตัว Value Stream Mapping นะครับเนื่องจากว่านะครับมันก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพนะครับที่เห็นกระบวนการนะครับการทำงานของเราเลยในสภาพปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างดีนะครับพอเราเห็นเสร็จเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะมองนะครับออกว่าเอ๊ะเราจะปรับปรุงจุดไหนบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอ่าก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณหาความต้องการของลูกค้านะครับอ่าอย่างเช่น Operation Takt Time นะครับคำนวณมาได้แล้วเนี่ยนะครับสามสิบวินาทีนะครับระยะพิษก็อยู่ที่หกร้อยวินาทีนะครับหรือสิบนาทีกำลังการผลิตนะครับอ่าสูตรของมันก็คือเวลาที่ใช้ในการผลิตนะครับที่เรามีอยู่เนาะหารด้วยรอบเวลาในการผลิตนะครับจุดที่ปฏิบัติงาน ช้าที่สุดนะก็เป็นจุดที่เป็นคอขวดในกระบวนการนั่นเองนะครับก็จะได้ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย วินาทีนะครับหรือ สี่ร้อยหกสิบ นาทีหารด้วยนะครับเวลาที่ใช้ช้าที่สุดก็คือสามสิบวินาทีต่อชิ้นใช่ไหมครับกระบวนการนี้ช้าสุดเนาะอ่ะก็หารด้วยสามสิบนะครับ เราก็จะได้นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับหารด้วยสามสิบได้เท่ากับเก้าร้อยยี่สิบนะครับชิ้นนะครับแปลว่าชิ้นงานของเราเนี่ยในกระบวนการนี้จะได้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยยี่สิบชิ้นนะครับแล้วก็ไปหักกับนะครับคูณด้วย up time เนาะก็คือหักเวลาพักนะครับอ่าก็จะได้อยู่ที่เก้าร้อยสิบนะครับก็คือ up time อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปดเก้าหนึ่ง นะนะครับ เก้าสิบแปดจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับอยู่ที่เก้าร้อยสิบชิ้นนะครับอันความต้องการต่อวันเนี่ยของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่แปดร้อยชิ้น ปริมาณกำลังการผลิตมันมากกว่าความต้องการแสดงว่า cap ของเราเหลือเนาะนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของ cap นะนะครับ cap เรายังยังเพียงพอนะนะครับถ้ากับความต้องการอยู่ที่ประมาณแปดร้อยชิ้นต่อวันเห็นไหมครับเมื่อเรา ทำขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราก็มาคำนวณหาต่อมานะครับมาคำนวณหาตัว takt time นะครับไอความต้องการของลูกค้าเนาะนะครับจำนวนที่จำนวนพนักงานที่ต้องการ